ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์ภัตร อริโย วัดนาทวี และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนนาทวีวิทยาคม จัดกิจกรรมการดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรม พลิกนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 3 โดยมีแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ปลัดจังหวัดสงขลา นายอำเภอนาทวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 รวมถึงส่วนราชการ เกษตรกร ประชาชนชาวอำเภอนาทวี นักเรียนโรงเรียนนาทวีวิทยาคม และนักเรียนพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีจุดประสงค์การนำพี่น้องประชาชนชาวพุทธและชาวไทยมุสลิม ร่วมกันปลูกพันธุ์ข้าวพื้นเมืองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่เด็ก เยาวชน และคนรุ่นใหม่ให้หันมาทำนาควบคู่กับอาชีพอื่น ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์ภัตร อริโย วัดนาทวี และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนนาทวีวิทยาคม เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์การทำนา ร่วมกันพลิกฟื้นพื้นนาที่ถูกทิ้งร้างมากกว่า 15 ปี ให้กลับมาปลูกข้าวได้อีกครั้ง เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาบริโภค หากเหลือก็สามารถนำมาจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน สำหรับกิจกรรมการดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 3 เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เด็กนักเรียน เยาวชน ประชาชนในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ได้ร่วมกันฟื้นฟูนาข้าวที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาเป็นนาข้าวอีกครั้ง สำหรับพันธุ์ข้าวที่ใช้ดำนาได้แก่ พันธุ์ข้าวช่อขิง พันธุ์ข้าวสังข์หยด และพันธุ์ข้าวหอมราชินี พันธุ์ข้าวช่อขิง เป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองท้องถิ่นของภาคใต้ตอนล่าง ที่ปลูกมากในอำเภอเทพาของจังหวัดสงขลา มีความหอม ความนุ่มเหนียว มีคุณค่าทางธาตุอาหารสูงกว่าข้าวหอมมะลิหลายเท่าตัว มีวิตามินอี และธาตุเหล็กสูง ส่วนพันธุ์ข้าวสังข์หยด เป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่ปรากฏแหล่งปลูกดั้งเดิมในจังหวัดพัทลุง ลักษณะพิเศษของข้าวมีสีแดง คุณสมบัติหุงต้มดี และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และพันธุ์ข้าวหอมราชินี เป็นสุดยอดข้าวไทยที่รวมสายพันธุ์ของข้าวหกสายพันธุ์ คือ ข้าวหอมดอกมะลิ ข้าวกล้องขาวดอกมะลิ ข้าวกล้องหอมกุหลาบ ข้าวแดงสุรินทร์ ข้าวกล้ำดอยหมูซอ เป็นพันธุ์ข้าวที่มีรสชาติกลมกล่อม หุงง่าย ไม่ต้องซาวน้ำ ข้าวหอมราชินี เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ข้าวกล้องปรุงกระยาทิพย์ สืบสาน รักษา ต่อยอดศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญได้สร้างความสามัคคีปรองดองอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข